ฝากข้อคิด ฝากสติ ให้กับผู้ที่มีความศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น ผีห่าซาตานเข้าเมือง ไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยวมันก็ไป จากที่เคยตั้งอยู่ใจกลางเมือง อีกไม่นานก็จะถูกย้ายไปที่ที่เหมาะสมของผีห่าและซาตาน จำไว้นะครับ ทุกคนมีความเชื่อในรูปแบบของตัวเอง แต่เราต้องมีสติในสิ่งที่เราเชื่อ ก่อนจะกราบไหว้ศรัทธาบูชาสิ่งใดให้มีสติให้มาก การสร้างสตอรี่ของผู้สร้าง ย่อมสร้างสตอรี่ล่วงหน้าขั้นต่ำสามสิบปีด้วยกัน ฉะนั้นผมอาจารย์คิงมีความเชื่ออยู่อย่างว่า หากเราจะทำให้ใครมีความเชื่อมีความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราย่อมสร้างสตอรี่ล่วงหน้าเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในการสร้างสตอรี่ล่วงหน้า บางคนบางท่านอาจารย์บางคนอาจจะสร้างสตอรี่ล่วงหน้า ตั้งแต่ สี่สิบ ปีหรือ ห้าสิบ ปีให้หลังเพื่อสตอรี่เหล่านั้นอาจจะไม่ได้เกิดในยุคของตัวเอง แต่จะมาเกิดในยุคของลูกหลานสืบต่อๆกันมา หากเราเป็นผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เราพึงมีสติให้มากกว่าการมีความศรัทธาในสิ่งสิ่งนั้น ครูกายแก้วชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ได้มีอยู่จริง การสร้างสตอรี่จากเมืองเขมรก็ชัดเจนว่าไม่มีอยู่จริง อ้างอิงกำแพงรูปภาพในกำแพงก็ไม่มีอยู่จริง ประวัติศาสตร์ก็ไม่มีอยู่จริง ฉะนั้น ความเชื่อใครใครจะศรัทธาไหว้ผีห่าซาตานก็เรื่องของเขา ผมอาจารย์คิงไม่ก้าวล่วง แต่จำไว้อย่างว่าการไหว้ผีห่าซาตานมันก็เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดฤทธิ์เกิดเดชและทำให้เราประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่จำไว้ว่าของฟรีไม่มีในโลก ผีห่าซาตานย่อมต้องการสิ่งตอบแทน ไม่ช้าก็เร็ว จำไว้นะครับ มีสติให้เยอะ มีสติให้มาก แล้วความศรัทธาเราจะมีแสงสว่างที่แท้จริงและเป็นแสงสว่างที่สะอาดจากจิตของเราเองครับผม